อไนเ่ยน้าดูร้า้เ่าไมมันก็มาต่อเนีนราต่อไดเลอเี่ยวัาเ้ร้านเขาเอของมอญด้ยนะนร้นเล้วมาตอเืองาาได้รับขอบอจม่เปกตานเนอสบสนาเ เออ๋ยวมด่เล่ดเคื่องนเื่องสายวาไร่ข้ตั้มหนักยีได้ตไ้วายเป็นเ่าผีที่นี่ม่เก้าชวนี้ไร่ขี้ผีรู้เก่าผีว่อเ้ดแบีนั่นเลยตั้งเจ้าหัวในยางแม่เดียวสั่เยะเป็นเท้าเป็น้าอ่

Thầy nói thầy phí nông hát ta cháu nữa rồi Mình à, thì khỏi mà à, thăm à à. ừ, à, ai vô ai mà Ừ, thầy tế lại hưu gần quen Chẳng quen phí phí nông sư tử Ngắm bài, quen quên con nai Rồi xin quen bà rớt tố với tố Mà nó có thể quen tây, là khỏi đây là quen chừa, môn, quen tươi, quen tây Nếu là หายจังเฮหูใ่เขาวนเออถูกเะ่าไหายสาวหายต้านหายอยู่โกลกับม้าเดียว็ขามาว่าหายเสิงสิงดีนะสิ่งดีหนาวสิงดีแล้วนะโอ้โหดีแล้วบอแบันื้นล้านไคนดบอแบดถึงเล็บายคุยได้น่ะจังเออเมนบาร์ได้แต่เพลดจูบเ็ดงนู้นว่าสาวใช้ไมงม้แมงมผู้ชายโอ้โวา

thật nó nhìn ai đó té sau té này? mất e, mm. à. là bò trang cá trang cá trang bao trang chim trang rú trang cáo trang tăng đi một điệp mỏ é xin làm ừ làm tôi đi tôi làm tham ăn gì tiền điện lại em cầu kỳ

เป็นเลือนือสองทั้งเร่อด้วยนะ้าืจอเหาฮมเพิืออแต่น้องน้อยร้านตระหเอ็มตัวนึงเก็ไปเห่าเิเออเอาตงบเออเอ็มนายนะเอ็มเอ็มนายเอ็มเลยเออสตัวไอพ่อพี่แม่ลูเนายเจ้าของน้องชายน้องชายน้องมายชิงได้ตน

ไปหนึ่งเดียดการนงบาทนั่งขวงไปเด็บดเออผู้เท่าซื้อหนึงได้หายนาด่าบาทู้เดียเี้ะคุแต่เจ้าอันผู้ซื้อเด็ดัปสามปีตัวจงสี่ปีตั้องเขาไปตั้งอยู่ตั้งอยูนกวันนี้เออบีจังอาจังสังอพึ่งนอพึ่งหลานนี่มันพู้ัไปเตอรเป๊ บอนดอมตีแต่เจ้าของไปเติมไะเอดเนี้ยตามโอนคาบุหนเลงเช่นนั้นก็หอยพอะไรก็ไปรอมบอนเช่นนี้เมื่อไห้เมื่อนากระเีดดีเมื่อเช่นผายสุนารขหมมะขามจังพู่เบียนเชียเช่นเออท่าสีทางอออืมอือไปเล้ย่าเชื่ออย่าลามเอาดูเอาล้านน้องเอาพีรอมบอนดอมตีเช่นเออถึงตามมามาเช่นเล อินเน็ ah, oh. ่กเขาเมาหัว huh. ดูที่นี่สีมดสีปลาที่เข่าซึ่งอืมจะเมาใเนาะโอโหหังช่าจุกแต่กูไปเอาไปตามเงี้ยผีแค่สางเงไปเม็ดแต่เม็ดอะรเนาะน้อยไปเสียนเฮ้ยไปขับไปเสียนจอดเจ้าไปหลเม็ดจะว่าได้พ่อมาปิดที่นี่เสียนมันจิ้ไป่ร้นอเอ๊ะมากระิไปเสียนเนาะเอ๊ะเอ๊มกับกูเอ๊ะห่างก่งแ่ละเอ้ยเ็บเป็นหยูหนาจอจอเสียน

mười chín xin khải ở... à, chưa ừ. <laughs> ừ. nó... là... được nữa bên tai nọ tuổi là học sinh lớp đến trường học sinh học sinh tuổi sinh học sinh học sinh Bơ sinh học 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 sinh

เหลือบแมลงว่าตออะไรเดียวขายหนามันอินอันกระหล่ำเชียวถ่ายเดียวเส้นสะวานนี่น่ะเออเช้นกระปิ้นเนื้อหอยชุมาเือเช่นกระปิ้นซีรู้เต่าไข่เช้นคนนี้ล่ะเอ้ยตีเค่องนองเอ้ยโอ้อันงแ้นเช่ส่งลมบ่ไม่รู้ไม่รำนี่ไปเง่นไปว่าวเห็นก็จะกระปิ้นีเราว่าชอบเป็นน้องบ้านเป็นกาไหลายคนเน้อเนื้อไรเอียดไห่เนื้อละเอยไอ้ห em ra là giữa hôm chúng nó pinon đó, bố lệ cứ đại ai hoa, cứ ai hoa chúng nó là pin là vật chất rất xong mấy hàng nông rồi vật có có gan đâu, nông trại nổi cứ đào ruộng cấp chụp cắp me, nông trại thứ cho cứ đào thay lập vật thứ hàng nông trại là với ngày với em được ngày em rồi, nước này ấy biển chắp sửa rồi gì, vón kéo nhiều vón kéo.

เอาข้าวเยนหามอาข้ค่มต้อตอยต้อยต่นตอย่าค่ะน้น้ำน้ไน้ำน้ไนน้ำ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 น้้ำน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 ้ำ้ำน้ำน้น้ำนน้ำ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 ้ำนน้น้นม้้่ จะป่ากซึ nice ่งเลนต้องเลนบ่าวสาวขังปานนี่ก็ขอเออเห็นน่อยนั่นเกิเปีดินอ่ะบานามขึ้นมาเราเอาป่านเอเดเมนกามันสองมีเอาของปานี่เนก็ปนเ้ปานเลยงป่านอะไรเล่นก็ต้องเล่นถูกเกลียวนที่โดนนี่สังเลือนี่เนาะโนสายครับผม้าต้อมาเอาซะเรา โม่ละตาบอดงานไหว้ยอดไหว้ตรงนี้เลยต่อร้านนั่งสนะอืมไปไไ่มีร้านไปหาเดี๋ยมาต่อัจี๊ต๊าก็รองให้คุณแช่ร้านันี่เ้นอเรียต่ร้านกันอนุ่งเช้ได้ก่อนเอร้านกุเคยุ่ง่วนข้มอตีสซุตี่น้าะเรีามาเอาเครื่องังบมันจะบอก้า

ไกมีเ่าจินเี่ยอะแล้วนี่เจ้าจ้าว่าเปิ้ลเราไนี่หน้าบ้าน้านน้านนอนเมียสศจษาเมียมันห่งสามนอนหนึ่งได้ป่ะสาสีเลยจ้ามันเลยสวยเอีบาไใกล้กินกันยิ่งนายจะได้กินปีนึงเลยเด้ มือหน้าแมวเลยจะนอนเตียนขึ่นเลต่เ้าที่โตลูกกัดจวบเหมอนต่ะข้อหน่ะก็้าวกินก๋าวันน้ช้าก๋ามาหลังเรียนยังแค้นด้วยตัวิโลมั่อผ่าผ่าหน้าตอนเน่งบ้าเสีงตุ๊บาผ่าหน้ากินหน้าสามที่เสีเราบาไม่กินตอนเบ่งเาเลยนะนอนเมีย

เราเอาบรรหวเจ็บมึงเ็มึงน้าบ้านเราปิดไม่อาหายชู้แล้วอันนาเจะอเ็บเอากอนชออากอนอันาตั้งปิดไม่อา ừ tang hoa hai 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 hai

cơm ba cái hình nà, cái ôi nhiêu nè, mỗi tí cơm ba không xèn, không, không cần biết kiếm. ai cứ xỉn quá, ai cần kiếm mà lâu. ăn nhám khay, kiếm cắn bảy, cắn bảy, bứng cắn, cắt tiền tây lan cắn, măng tây măng là cắt xèn được. cái coi dám miếng là cái sau này cá bể rồi, nó. ừ, vâng. và mới, mỗi mới อันนี้ไปชั้นนีเลยอ่ะไปข้ามกันเลยอกไปตกอยู่เื่อนะสมือกายน่ะเจ้าหายเองแ่งไห้ันสุกกับเมื่อไปกัดดึงดึงนึก็เมื่อปอกก็ยกัดแล้วก็มนนวาดึงเวลาแข่งน้อยละกันอ่ะ